สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games ครับ กับเกม Roblox ครับ กับตัวเกม Blue Heater นะครับ วันนี้เราจะมาสู้บอสนะครับ บอสประจำวันนะครับ ของด่านทะเลทรายแห่งความตายนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ ไปที่บอส บอสประจำวันนะครับ ก็คือตีได้วันละครั้งนะครับผมถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ถ้าใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็มาตีบอส อันนี้บอสประจำวันของด่านทะเลทรายนะครับผม อ่า เราเข้ามานะครับ บอสจะอยู่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม สีม่วงนะครับ นี่บอสประจำ map นะครับ อันนี้บอสประจำวันนะครับผม อ่า เราก็ตีได้แค่วันละครั้งครับ เพราะมันมีจำกัดแค่วันละครั้งเท่านั้นครับผม อ่าอ่า ส่วนผมนะครับ อ่า ก็จะเป็นสายเวทนะครับ อ่า นี่คือค่า status ของผมนะครับผม อ่า สติปัญญานะครับ โฟกัสนี่คือ mana นะครับ mana ที่ อ่า เวทมนต์นะครับ มันจะเพิ่ม นี่ครับ อัพตรงนี้มันจะเพิ่มนี่ครับผม พลังเวทนะครับผม อ่า อันนี้ก็คำอธิบายนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือความแรงของ อ่า อาวุธไอพลังของเวทนะครับผม นี่คือความว่องไวคือแบบเวลาเรากระโดดไปนะครับ มันก็จะมีขีดนะครับ เพิ่มเพิ่มความคล่องตัวนะครับ นี่พลังชีวิตนะครับ น่าจะเป็นความเร็วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับอาวุธพวกประเภทดาบนะครับผม อ่า เรามาไปที่นู่นกันดีกว่านะครับ ขั้นแรกเราก็ อันนี้ครับผม จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่ปราสาทตรงนี้ครับ เราก็ไปที่ อ่า มาที่นี่นะครับ อ่า แล้วก็เดินไปที่ปราสาทนะครับ กดตัว วี นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการเดินครับ นี่ครับ เดินตามเส้นทางนะครับ อ่า แต่นี้เราก็จะมาตีแค่คนเดียวนะครับ อ่า ส่วนผมนะครับ ตอนนี้มันเลเวลตันที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า เหลือแต่หาของดีๆนะครับ ตอนนี้ก็เอาของเท่าที่มีนะครับ ชุดประจำดันอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นของพื้นฐานนะครับ สิ่งที่ผมมีนะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หาของก็ประมาณนี้เองครับ ก็ status ก็เน้นเป็นทางเวทเป็นหลักนะครับ ก็โจมตีระยะไกลเป็นหลักนะครับ ก็แค่นี้ก็ตีบอสได้นะครับ skill ก็พวกความสามารถนะครับ นี่ครับ buff ต่างๆนะครับแอนนี่ครับผม เราก็สามารถเก็บตาม map ได้นะครับ นี่ก็ skill ต่างๆนะครับผม ก็ผมก็ว่าเก็บไปหมดนะครับ มันก็จะมีพวกความสามารถเสริมตรงนี้นะครับ buff เสริมนะครับ ด่านนี้ก็มีนะครับ ยังหาไม่เจอนะครับ มันก็มีหลายจุดนะครับ อ่า นี่เรามาตีบอสนะครับผม บอสประจำวันนะครับ วันหนึ่งตีได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ต้องรออีกวันหนึ่งครับ มันก็จะรี รีทุกหนึ่งวันนะครับ อ่านี่เขาก็มาตีกันนะครับ แล้วก็มีคอร์สนะครับชุดนะครับผมนะครับ น่าจะเป็นชุดฟรีเลียมั้งครับเห็นอย่างนี้นะครับโดยไกลๆนะครับ อ่านี่เขามาตีบอสประจำวันกันนะครับ แต่นี้เราจะไปตีคนเดียวนะครับอของที่ได้จากดันนี้นะครับก็ มีประมาณนี้นะครับก็จะมีกาต้านะครับนี่ครับเคียว อาวุธนะครับอ่านี้เราจะไปตีคนเดียวนะครับ อ่ามาดูครับครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็ใช้พวกเวทไฟเป็นหลักครับ บอสจะมีเกาะนะครับเราต้องตีเกาะให้แตกก่อนนะครับมันถึงจะ สามารถโจมตีได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ บอสก็ค่อนข้างโหดนะครับอ่า ขั้นแรกนะครับยืนตีไกลๆงี้ไปเรื่อยๆครับ อ่าถ้าเราซูมกล้องไกลเกินนะครับมันก็จะตีไปอีกทางหนึ่งนะครับเราก็ต้องตีใกล้นะครับเดินวนเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดียวนะครับเดินวนนะครับ อ่านี่ครับก็กดใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับ กดเกาะไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ถ้าเกาะบอสแตกบอสก็จะนอนให้เราตีนะครับจนกว่าบอสจะเต็มนะครับเลือดก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ยิงตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ อ่า บอสล้มนะครับก็อัด skill นะครับมี skill อะไรอัดให้หมดนะครับ นี่นะครับอ่านี่ครับ ไอสิ่งที่เราต้องระวังนะครับไม่ใช่บอสนะครับเป็นลูกน้องนะครับ ลูกน้องที่ออกมานะครับมันก็จะตีเราแรงพอสมควรนะครับ อ่าเราก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเกาะแตกหนึ่งครั้งนะครับมันจะมีลูกน้องออกมานะครับ อ่าลูกน้องตอนท้ายๆมันจะแรงกว่านะครับ นะครับผม ก็ถือว่าบอสก็ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจนะครับ อ่าเราเป็นโจมตีเวทนะครับเราได้เปรียบตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะ ควรจะเล่นสายอาวุธมากกว่านะครับเพราะว่าของ buff อาวุธมันเยอะกว่านะครับ ชุดเวทก็มีอยู่เท่านี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ชุดที่ออกมาจะเป็นชุดของพวกนักรบทั้งนั้นนะครับ อ่าครับผม ของสายเวทจะมีน้อยนะครับ อ่านะครับผม เราใช้ skill อ่ายิงไฟนะครับเพื่อเผาเกาะนะครับ อ่าล้ม มีอะไรเราก็ใส่ไปนะครับผม อ่าครับผม อ่านี่ครับ ไอสิ่งที่เราระวังนะครับพวก อ่า นี่ครับผม ที่น่ากลัวก็คือลูกน้องครับ ที่โจมตีส่วนใหญ่จะโดนลูกน้องเป็นหลักนะครับ นี่สายเวทนะครับ เดินวนไปวนมานะครับ อ่า แล้วก็ฆ่าบอสได้นะครับ อ่า ลูกน้องจะเกิดมาตามเลือดของบอสนะครับ ยิ่งเลือดบอสยิ่งน้อยนะครับ บอสเอมอนก็จะออกมาตาม เอ่อ ความ อะไรครับ นะครับ มันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่สายเวทเราก็ใช้ไปเรื่อยนะครับ โจมตีนะครับ อ่า นี่ครับ บอสก็จะตายแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่คือบอสประจำวันนะครับ เราก็มาเก็บอย่างนี้ทุกวันนะครับผม เผื่อได้ของดีๆนะครับผม ถึงเราเล่นรอบสองรอบสามได้ก็จริงนะครับ แต่ของไม่ได้นะครับ คือของมันให้เป็นรายวันจริงๆนะครับ อ่า แล้วก็บอสจะแตกแล้วนะครับ เราคราวนี้เราก็จะใส่ skill บอสเต็มที่นะครับ อ่า แตกแล้วครับ อ่า แค่นี้นะครับ อ่า เสกลูกน้องมานะครับ ตรงลูกน้องนี่อันตรายนะครับ ที่ผมเลือกเวทน้ำบนนะครับ เพราะว่ามันโจมตีกว้างนะครับ เอาไว้ตีลูกน้องเป็นหลักนะครับ อ่า นี่ครับ โอเคนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ บอสนะครับ มาเห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับผม อ่า ได้แค่คริสตัลนะครับผม นี่คือ อ่า เราก็กดกลับนะครับ เพราะลงได้วันละรอบนะครับ ถึงเราเล่นอีกครั้งก็ไม่ได้แล้วนะครับ มันให้แค่วันละรอบนะครับ เป็นไงครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นการตีบอสประจำวันนะครับของ อ่า ทะเลแห่งความตายนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่ามันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ผมก็ตีอันนี้ล้มตั้งแต่เลเวลหกสิบแปดแล้วมั้งครับ คือหกสิบแปด หกสิบห้า นะครับ อ่า แล้วคลิปต่อไปก็จะไปตีบอสประจำแมปตรงนี้นะครับผม อ่า วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนครับ ก็เป็นการมาตีบอสโชว์แบบว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้ามาหลายคนจะเร็วกว่านี้นะครับ แนะนำให้มาหลายคนเร็วกว่านะครับ มาตีคนเดียวครับ มันจะได้ไม่เหนื่อยอย่างผมนะครับผม เอาละครับผม วันนี้ขอกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ